คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดระยอง สื่อมวลชนทุกแขนง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามตัวแทนของผู้จัดกิจกรรมเวทีดีเบต ผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายชาวจังหวัดระยองได้รับชมรับฟัง และใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบในการตัดสินใจ ก่อนการเลือก
ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมประเทศ เป็นบ้านของโอกาส แต่ในขณะ
ตะพี่ภูนะครับ พิธีกรชื่อดังจากช่องเนชั่นนะครับ ช่อง 22 ขอเชิญบนเวทีเลยครับ
ที่มีรายได้ต่อหัวเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับประชากรจังหวัดอื่นแล้วเนี่ยระยองอันดับหนึ่งเลยนะครับและ GDP เนี่ยก็อยู่top 3 ตลอดถือว่าเป็น อาจารย์ต้องการโพเดียมหรือไม่ต้องการโพเดียมครับ
โพเดียม
เอาโพเดียมนะครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา 5 นาทีครับ
สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการหอการค้า สื่อมวลชน เดชะ เป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ในครั้งนี้เบอร์หนึ่ง ผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาแล้ว3 สมัย และนั้นผมเองขอยืนยันว่า ผมรู้จัก รู้ปัญหา
ต้องการโพเดียมไหมครับ
ผมไม่ใช่โพเดียมนะ
ครับผมไม่ใช้โพเดียมเดินไปเดินมาได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
สว่าง จะมาพูดถึงจังหวัดระยองในอนาคตภายใน 4 ปีนั้นเราจะทำอะไรบ้าง วันนี้เราคงทราบดีนะครับว่าผมเป็นคนระยอง ระยองในอดีตไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกครับ ผมโตมา 62 ปี เราเคยมีคำขวัญว่ายิ้มได้ปลอดภัยแล้ว ชาวระยองขอต้อนรับทุกท่าน แต่วันนี้ระยองที่สวยงาม เรามี
My name Dr. Suvit Lauritikay, Candidate President of Provincial Administration Organization of Rayong Number 2 Category 1 Rayong People.
เดี๋ยวคนอื่นจะมาปิดเรานะครับพร้อมแล้ว เชิญครับ3 นาทีครับ
ครับเรื่องสิ่งแวดล้อมผม
ได้นะครับการศึกษา Smart City การท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการเกษตร
อีกส่วนหนึ่ง ภาคอุตสาหกรรมนั้นผมอยากจะเรียนว่าเราก็ต้องมีวิธีการแก้ไขเพราะผมเรียนไปใน Presentation แล้วนะครับว่าเราต้องอยู่กับ อุตสาหกรรมให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมของอุตสาหกรรมต่อไปนี้
เรื่อง สิ่งแวดล้อมได้
ไม่ใช่ครับเพราะอันนี้ดรถังเขาเลือกแล้วต้องพูดอยู่แล้วเชิญเลยครับ พูดเลยพูดสิ่งแวดล้อมเลยครับ
ผมพูดสิ่งแวดล้อมก็คือดร.ถังเนี่ย
ครับ
คือพูดแล้วเนี่ยลักษณะผมเข้าใจว่าหวังดีว่าน่าจะทำนู่นทำนี่นะแต่สิ่งที่ผมบอกว่า
ต้องคิดว่าจะแก้ยังไง คือมันก็ต้องเก็บขยะไปเผาถ้าเป็นขยะเปียกเป็นไปได้แล้วมีคนเคยบอกผมว่าถ้าขยะเปียกแต่ละบ้านใช่ไหมก็ถ้าเราบ้านเราปลูกต้นไม้แล้วก็ขุดดินแล้วก็ขยะเปียกฝังเข้าไปในดินเป็น